ได้เอ้ยวายเต็มเว้ยจังหวะนี้วายเต็มเว้ยวายมาเต็มสิครับพันสองไปสิครับ โอเคนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง MR.เซียง Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาพาซื้อฟรีสปินนะฮะกับเกมอาแปะนะฮะผมมีทุนอยู่ห้าร้อยนะเพื่อนผมจะซื้อให้หมดเลยนะผมจะซื้อที่สิบนะสิบก็สิบก็จะเป็นห้าร้อยใช่ป่ะเพื่อนๆเออเนี่ยครับซื้อ feature ไปเลยห้าร้อยนะฮะหมดตัวเลยนะครับ all in ไปเลยนะเพื่อนนะมาลุ้นโอ้โหได้ห้าเว้ย ผมนะฮะจะหมุนตัวคูณอยู่ที่สิบสี่นะเพื่อนเออผมคิดว่าสิบสี่เนี่ยแจกดีที่สุดแล้วนะสำหรับอาแปะนะเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเออโอ้โหเกือบแล้วกูเออไปอีกครับเวลาหมุนนะทุกครั้งที่หมุนนะให้หมุนข้างล่างก่อนเสมอนะอย่าหมุนข้างบนนะเพื่อนนะสวยครับ สิบสองแล้วสิบสี่มาสวยงามครับได้ครับจังหวะนี้นะฮะอ่าข้างบนนะฮะเราเอาแค่สิบพอนะเพื่อนเออเราเอาแค่สิบพอนะฮะ ไปครับผม จังหวะนี้มาแล้วเว้ยบังแรกมาแล้วเว้ยหกสิบสามบาทเลยเว้ยโอ้โหไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อไปต่อไปต่อจังหวะโอ้โหไม่อะไรวะอย่าเกลือสิลูกอย่าเกลืออย่าโอ้ยเหลือหกครั้งครับเหลือหกครั้ง กับทุนห้าร้อยครับเพื่อนเหลือหกครั้งกับทุนห้าเอ้ยเกลือไปตั้งสี่ห้าครั้งเลยนะเอ้ยโอ้โห ทำไมได้น้อยยังวะไม่ไหลเลยนะฮะ บึ้มมา บึ้มมาดิจังหวะนี้สวยครับไหลต่อไหลต่อสวยครับผม เอมาข้างหน้าเอมาข้างหน้าโอ้โหสวยงามครับจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้สิบมาเฮ้ย scatter ลุ้นมาเพิ่มจะ scatter ใน scatter ไหมสวยครับผมโอ้โหมาจริงๆนะฮะจังหวะนี้เพื่อนๆโอ้อย่างงามครับได้ free spin เพิ่มสิครับแบบนี้ได้เพิ่มโอ้โหไหลยังไม่หยุดไม่หย่อนนะ ไหลโอ้โห โอเคนะฮะลำนี้บวกไปห้า แปดร้อยห้าสิบสี่บาทนะฮะสวยงามครับได้หมุนฟรีเพิ่มอีกแปดครั้งครับมาขอหนักๆขอหนักๆครับจังหวะนี้ขอหนักๆขอโอ้โหอีหยังวะขอหนักๆขอหนักๆปั๊บปั๊บอืมไม่มานะฮะจังหวะนี้ไม่มาเหรอประทัดมาคิวมาข้างหน้า คิวโอ้โห โอ้โหได้เอ้ยวายเต็มเว้ยจังหวะนี้วายเต็มเว้ยวายมาเต็มสิครับพันสองไปสิครับ พันสองไปสิครับมาอีกแล้วมาอีกโอ้โห อย่างเอาผมบอกแล้วนะฮะคูณสิบสี่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบอันตรายมากนะเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหแต่โคตรดีนะสำหรับสำหรับอาแปะนะในช่วงนี้ผมแนะนำเลยนะเลยนะเจมาสวย เคมาสวยครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องโอ้โหช่องผมด้วยนะฮะ อื อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์นะ ว่าอยากให้ผมเล่นเกมไหนนะครับ บอกกันเข้ามาได้นะผมเล่นให้นะเพื่อนเอา free spin โอ้โหมังกรมาข้างหน้าเนี่ยรวยเลยนะ อืม สวยครับ คูณ สิบสี่ เป็นอะไรที่ perfect และลงตัวมากที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคหมดลงไป อุ้ยทิ้งท้ายอยู่ทิ้งท้ายอยู่ ทิ้งท้ายอยู่ทิ้งท้าย A มา อืมอ่ะ ก็นะฮะทุน ห้าร้อย ก็บวกมาอยู่ สองพัน กว่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะ อยากให้ผมดันเกมไหนซื้อเกมไหนให้ดู บอกเข้ามาได้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับผม MR.เซียง Channel ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม